สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งทาง Up Comment ครับ สำหรับเรื่องราวของเราในวันนี้นะครับ ผมจะพาเพื่อนๆไปฟังความคิดเห็นของชาวอินโดนีเซียกัน ต้นเรื่องนะครับมาจากช่อง YouTube ที่มีชื่อว่า Regent Thai Tube ไอ ดี นะครับ ซึ่งคุณอีเจนซึ่งเป็นยูทูบเบอร์ชาวอินโดนีเซียนะครับที่อาศัยอยู่ในประเทศไทย ซึ่งทางช่องได้ทำเรื่องราวมากมายเกี่ยวกับประเทศไทยนะครับ ได้มีการไปสัมภาษณ์ชาวอินโดนีเซียในหัวข้อเรื่องที่ว่า What do Indonesian think about Thailand นะครับ หรือว่าชาวอินโดนีเซียคิดอย่างไรกับประเทศไทย ซึ่งในวิดีโอนะครับ ชาวอินโดนีเซียก็ได้ตอบคำถามดังกล่าวนะครับ บางท่านก็พูดถึงอาหารไทย บางท่านก็พูดถึงแฟชั่นนะครับ บางท่านพูดถึงสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆนะครับ รวมถึงชาวอินโดนีเซียบางท่านก็บอกว่าสาวไทยสวยนะครับ แล้วก็มีการพูดถึงเกี่ยวกับ Lady Boy อีกด้วย ซึ่งสำหรับวิดีโอดังกล่าวอัปโหลดเมื่อวันที่ สอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมานะครับ เดี๋ยวเราไปลองฟังกันดูนะครับว่านอกเหนือจากเรื่องราวในวิดีโอนี้แล้ว ชาวอินโดนีเซียมีความคิดเห็นอย่างไรเมื่อพูดถึงประเทศไทย ถ้าพร้อมแล้วเราไปรับฟังกันได้เลยครับ ชาวอินโดนีเซียท่านแรกนะครับ เขาบอกว่าฉันรักประเทศไทยที่นั่นมีวัฒนธรรมที่น่าสนใจ ภาษาที่เป็นเอกลักษณ์ ผู้คนก็เป็นมิตร สถานที่ท่องเที่ยวก็น่าเที่ยว คนในท้องถิ่นรวมถึงนักท่องเที่ยว แถมอาหารก็อร่อย ฉันหวังว่าวันหนึ่งจะได้ไปประเทศไทย ฉันชอบประเทศไทย แต่ฉันก็ยังชอบอินโดนีเซียเช่นกัน ความคิดเห็นต่อไปครับ ท่านนี้เขาบอกว่าพวกเรามาอธิษฐานร่วมกันสำหรับคนที่ต้องการไปประเทศไทย หวังว่าเราจะได้ไปที่นั่นด้วยกัน มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับ ท่านนี้เป็นคนไทยนะครับ ได้มาแสดงความคิดเห็นไว้ว่า ในฐานะที่ฉันเป็นคนไทย ฉันหวังว่าทุกคนจะเลิกมองว่าคนข้ามเพศในประเทศไทยเป็นเลดี้บอย ฉันคิดว่ามันจะฟังดูไม่ค่อยดี ความคิดเห็นต่อไปครับ ท่านนี้ก็เป็นคนไทยอีกท่านหนึ่งนะครับ ที่มาแสดงความคิดเห็นไว้นะครับ ท่านนี้เขาบอกว่า ขอบคุณมากสำหรับมุมมองเชิงบวกของคุณที่มีต่อประเทศไทย ก่อนหน้านี้มีปัญหาเกี่ยวกับการล้อเลียนเรื่อง แอล จี บี ที ระหว่างอินโดนีเซียและไทย ซึ่งนั่นทำให้คนไทยมองคนอินโดนีเซียในแง่ลบ อยากให้ชาวอินโดนีเซียเข้าใจว่าประเทศไทยไม่ใช่ประเทศมุสลิม แม้แต่ฉันที่เป็นมุสลิม คนไทยจำนวนมากเปิดใจกับเพศต่างๆ ถึงแม้ว่าจะยังไม่ถูกกฎหมายก็ตาม แต่คนไทยให้ความสำคัญกับบุคลิกภาพและความแตกต่าง ฉันหวังว่าคนไทยจะเข้าใจและมองคนอินโดนีเซียดีเหมือนเคย คนไทยชอบบาหลีมาก เป็นสถานที่ยอดนิยมสำหรับชาวไทยที่ไปแล้วก็ต้องกลับไปอีก ปลอผลกระทบเชิงบวกและเชิงลบมีผลต่อทุกด้านของชีวิตเรา ระวังเรื่องนี้ด้วย เรามาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปนะครับ ท่านนี้เป็นชาวอินโดนีเซียแล้วนะครับ ท่านนี้เขาบอกว่าความเข้าใจระหว่างวัฒนธรรมเป็นสิ่งสำคัญ ควรหลีกเลี่ยงการพิจารณาแนวปฏิบัติทางวัฒนธรรมของคนที่แตกต่าง เราสามารถใช้แนวทางสัมพันธภาพทางวัฒนธรรมได้ เราจะไม่ตัดสินศิลปวัฒนธรรมด้วยมาตรฐานของเราเอง ไม่ว่ามันจะถูกหรือผิด แปลกหรือปกติ เราควรพยายามทำความเข้าใจวัฒนธรรมของคนอื่นในบริบทวัฒนธรรมของเราเอง ครับ มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับ ท่านนี้เขาบอกว่า ถ้าคุณถามฉันว่าคุณคิดอย่างไรเกี่ยวกับประเทศไทย ฉันจะตอบว่า ซึ่งหลังจากนั้นนะครับ ชาวอินโดนีเซียท่านนี้ก็ได้พูดถึงชื่อดารานะครับ หลายท่านเลยนะครับ ซึ่งถ้าหากแอดมินพูดชื่อผิดไปก็กราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ เขาบอกว่า ไบรท์ วิน เต นิว สิงโต กิตออฟ นีโอ ภูวิน ซิมอน แนนโน เพิร์ด เบส คิมอน คอปเตอร์ ปอนเฟียส แล้วก็อื่นๆอีกมากมาย ครับ ชาวอินโดนีเซียท่านนี้ก็น่าจะเป็นแฟนละครแฟนซีรีส์ของไทยนะครับผม โอเค เรามาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปกันเลยครับ ท่านนี้เขาบอกว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่สะดวกสบายที่สุดสำหรับการเดินทาง ประเทศไทยเป็นมิตรถึงแม้จะมีวัฒนธรรมและภาษาที่ต่างกัน ไปครั้งเดียวคงไม่พอต้องไปมากกว่าสองครั้ง มาต่อกันที่ความคิดเห็นชาวอินโดนีเซียท่านต่อไปครับ ท่านนี้เขาบอกว่าฉันอยากเรียนมัธยมปลายที่เมืองไทย แต่ว่าตอนนี้ฉันเรียนจบแล้ว ครับ มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับ ท่านนี้เขาบอกว่าเมื่อผู้คนพูดถึงประเทศไทย สิ่งแรกที่ฉันนึกถึงคือหนุ่มหล่อสาวสวย และภาษาที่เป็นเอกลักษณ์ ครับ เรื่องนี้แอดมินเห็นด้วย หนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์ นะครับ เรามาต่อกันที่ความคิดเห็นของชาวอินโดนีเซียท่านต่อไปนะครับ ท่านนี้เขาบอกว่าอยากไปประเทศไทยจริงๆ หวังว่าคงจะได้ไปในอนาคต รู้สึกตื่นเต้นมาก ความคิดเห็นต่อไปครับ คุณทำให้ฉันคิดถึงเมืองไทยมาก ฉันยังไม่รู้สึกพอกับการนั่งริ้งที่เอเชียทีคเลย มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับ ชาวอินโดนีเซียท่านนี้เขาบอกว่า ถ้าคุณถามฉันนะ นั่นก็เป็นเพราะว่า บี แอล Series ไงล่ะ ครับสำหรับซีรีส์ บี แอล นะครับ หรือว่าละครไทยต่างๆนะครับ ก็เป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่ทรงพลังมากเลยนะครับ โอเค เรามาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับ ท่านนี้เขาบอกว่าอยากไปประเทศไทยนะ แต่ฉันจะท่องเที่ยวให้ทั่วอินโดนีเซียก่อน เพราะว่าอินโดนีเซียก็ไม่ได้ด้อยกว่าใคร ความคิดเห็นต่อไปครับ ท่านนี้เขาบอกว่า ฉันอยากเจอกับดาราจาก จี เอ็ม เอ็ม วาบิซาบิ และนาดาว ความคิดเห็นต่อไปครับ ฉันขอเสริมนิดนึงนะ ประเทศไทยยังเก่งในเรื่องของการแข่งมอเตอร์ไซค์และชิ้นส่วนต่างๆสำหรับการแข่งรถ มันดีจริงๆ มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับ เขาบอกว่า ฉันมีชื่อประเทศไทยในลิสต์การท่องเที่ยวในทุกๆปี ฉันไปประเทศไทยมาแล้ว หก ครั้ง ความคิดเห็นต่อไปครับ ท่านี้ก็พูดถึงซีรีส์ บี แอล อีกแล้วนะครับ เขาบอกว่าถ้าคุณถามฉันนะ ฉันจะขอตอบว่า ไบรท์และวิน ซึ่งก็เช่นเดียวกับชาวอินโดนีเซียท่านนี้นะครับ เขาบอกว่าเหตุผลก็คือละครไทย ชาวอินโดนีเซียอีกท่านนะครับ ที่มาตอบในทำนองคล้ายๆกันนะครับ ท่านนี้เขาบอกว่านั่นเป็นเพราะไบรท์และวิน ฮ่าฮ่าฮ่า ความคิดเห็นต่อไปกันเลยครับ ท่านนี้เขาบอกว่าฉันรู้จักประเทศไทยเพราะ จี เอ็ม เอ็ม ที วี ความคิดเห็นต่อไปครับผม เมื่อฉันได้ยินคนไทยพูด ฉันรู้สึกว่ามันสนุกและมีเอกลักษณ์ ฉันต้องการพูดไทยให้ได้เพื่อที่จะได้สามารถเข้าใจภาษาความหมายของภาษาไทย ความคิดเห็นต่อไปครับ ท่านนี้เขาบอกว่า ฉันคิดว่าอินโดนีเซียเหมือนกับประเทศไทยและเวียดนามมากกว่ามาเลเซีย รถมอเตอร์ไซค์จำนวนมาก เศรษฐกิจตึกต่างๆก็คล้ายกันมาก ซึ่งแตกต่างจากมาเลเซีย มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับ ท่านนี้เขาบอกว่า ประเทศไทยมีสตรีทฟู้ดที่น่าสนใจที่สุด อาหารและเครื่องดื่มราคาถูก ราคาตั๋วเครื่องบินถูกกว่าสิงคโปร์และมาเลเซีย หวังว่าปีหน้าฉันจะได้ไปประเทศไทยอีกครั้งหนึ่ง ความคิดเห็นต่อไปครับ ในความคิดของฉันคิดว่าประเทศไทยดีเพราะว่าผู้คนที่นั่นเปิดใจ และวัฒนธรรมก็น่าสนใจมาก สถานที่ท่องเที่ยวก็เยอะจริงๆ รวมถึงผู้คนก็เป็นมิตรมากเช่นกัน โดยเฉพาะ บี แอล Series นั้นดีมาก หวังว่าปีหน้าแผนไปไทยจะไม่ถูกยกเลิกอีก มาต่อกันที่ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ ท่านนี้เขาบอกว่า บอกตามตรงว่าหลงรักกรุงเทพมากๆ ฉันรู้สึกสบายใจที่นั่น พวกเขามุ่งไปที่เป้าหมายและไม่สนใจชีวิตของคนอื่น ฉันชอบช้อปปิ้งในกรุงเทพ และอาหารของพวกเขาก็อร่อยมากอีกด้วย มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับ ชาวอินโดนีเซียท่านนี้ได้แสดงความคิดเห็นไว้ว่า สำหรับฉัน ฉันคิดว่าคนไทยให้ความเคารพและเท่าเทียมกัน จะเป็นเพศไหนก็ตาม ตราบใดที่คุณเป็นคนดีและไม่ทำร้ายคนอื่น คุณจะได้รับการยอมรับในสังคมของพวกเขา สำหรับอินโดนีเซียดูเหมือนว่าจะยังไม่มีความหวัง มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปซึ่งเป็นความคิดเห็นสุดท้ายของวันนี้นะครับผม ชาวอินโดนีเซียท่านนี้เขาบอกว่า ฉันอยากไปประเทศไทยจริงๆ มีคนบอกว่าที่นั่นผู้คนเป็นมิตรและวัฒนธรรมที่นั่นก็มีอะไรมากมาย ถ้าฉันอยากไปเจอไอดอล คุณจะต้องไปที่นั่น ครับนั่นก็คือความคิดเห็นของชาวอินโดนีเซียต่อคำถามที่ว่าคุณคิดอย่างไรกับประเทศไทยนะครับ เดี๋ยวลิงก์ต้นทางของคอมเมนต์ผมจะแปะไว้ในช่องคอมเมนต์อีกเช่นเคยนะครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง สามารถเขียนไว้ในช่องคอมเมนต์เพื่อพูดคุยและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยครับ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ และอย่าลืมกดกระดิ่งติดตามเพื่อไม่ให้พลาดคลิปวิดีโอต่อๆไปจาก Up Comment นะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ